วันนี้นะคะมารีวิวการบินไทยนะคะ จะมีบินกรุงเทพไทเปแล้วก็ไทเปกรุงเทพนะจ๊ะ2 flight นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ส่วนรีวิวของเรานะคะ เดี๋ยวจะมาแยกเป็นอีกวิดีโอหนึ่งให้นะคะ ตอนขาไปนะจ๊ะจะเป็น 777-300 ER นะคะ ที่นั่งก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะจ๊ะ แต่ถ้าเทียบกับ flight อื่นก็เล็กหน่อย ส่วนอาหารนะคะ ตอนขาไปเนี่ยเป็นอาหารเช้านะคะ ตัวเลือกก็จะค่อนข้างน้อย แล้วก็ต้องพูดจริงๆว่า รสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ที่นั่งนะคะ flight ก็หลวมๆนิดนึงนะจ๊ะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ hard product อันนี้ไม่ได้แย่นะคะสำหรับ 777-300 นะคะ appetizer ก็จะเป็นผลไม้นะคะ แล้วเขาจะมีขนมปังให้เลือกนะคะ เป็นปาท่องโก๋กับขนมปังเนาะ เวลา Jamiie บินเนี่ย Jamiie ชอบกินมากเลยน้ำมะเขือเทศ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปทุกสายการบินจะชอบขอน้ำมะเขือเทศมากเลย อันนี้ก็ค่ะก็ดื่ม drink ตลอดเวลา airline นะคะ ตัว cabin crew คือดีมากๆนะคะ ในการที่เติมของให้ตลอดเวลาโดยที่แทบจะไม่ต้องขอเลยนะคะ ตัวข้าวมันไก่ต้องพูดจริงๆว่าค่อนข้างออกแฉะอะค่ะ ไม่ได้อร่อยมากขนาดนั้นเป็นคนที่ไม่กินข้าวมันไก่ที่มันแฉะขนาดนี้นะคะ แต่รสชาติก็คือพอทานได้นะคะ ไม่ได้อร่อยมาก แต่ต้องบอกว่า flight นี้นะคะ ก็ดื่ม drink ไปเยอะมากมา flight กลับแล้วนะคะ จะเป็น flight กลับนะคะ คือโชคดีมากนะคะ เขาเปลี่ยนเครื่องนะคะ เป็นเครื่องนี้นะคะ7โมง2 type ของ aircraft เลยก็แอบดีใจนิดนึงว่าโอเค แต่เครื่อง delay ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ทำให้เราถึงกรุงเทพ เย็นกว่าปกติมากกว่าที่เราควรจะเป็นนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เลยได้ไปลองเราที่ ตัวไต้หวันด้วยนะคะทำให้เดี๋ยวจะมาเก็บเป็นคลิปให้นะคะ ที่นั่งนะคะจะไม่เหมือนกับตัวตอนขามานะคะ ที่นั่งตัวนี้จะเป็น config แบบ 222 นะคะแล้วก็เอาจริงๆ คือมันดูเล็กกว่าตอนที่นั่งตอนขามานะคะ เราก็รู้สึกไม่ได้อึดอัดมาก เพราะเราบินแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าใช่ไหม อันนี้คือน้ำอัญชันมะนาวของตัวการบินไทยนะคะ ก็เป็น signature ของเขา ใครได้บิน business class ก็อย่าลืมสั่งนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวชามะขาม แต่ตัวชามะขามเขาแจ้งว่าหมดนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ก็เลยอดสั่งนะ อันนี้นะคะเป็นเมนูนะคะของวันนี้นะคะ flight กลับมีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เสิร์ฟเป็น full course นะคะ ก็เริ่มแชมเปญก่อนเลยนะคะ ขึ้นเครื่องเราก็ต้อง enjoy นะคะ ดื่ม drink รอบนี้ไม่เมานะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็ test ไปนะคะว่ารอบนี้ก็คือกินแชมเปญกับกินไวน์ไปเยอะมากจริงๆเลยนะคะ อันนี้เป็น appetizer นะคะ รสชาติค่อนข้างดีเลยนะคะ จะเป็นฟัวกรานะคะ แล้วตัวนะคะ ขนมปังก็มีขนมปังเยอะให้เหมือนกันนะให้เลือกนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการบินไทยตัว Flight Entertainment ค่อนข้างน้อยมากถึงมากที่สุดนะคะ หนังน้อยมากๆ อยากให้มีการปรับปรุงนะคะ ถ้าเทียบกับ airline อื่นแล้วถือว่าน้อยเกินไปนะคะ ในความเห็นส่วนตัวเนาะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าตัว cabin crew นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความใส่ใจทั้งสอง flight เลยนะคะ รู้สึกดีมากๆนะคะ เขาเรียก Jamiie ว่าคุณท่านคุณท่านทุกคำนะคะ เป็นการ train ที่ดีมากนะคะสำหรับตัว cabin crew ต้องให้เลยว่าถึงแม้ตัว Product นะคะจะไม่ดีแต่ว่าตัว cabin crew คือเลิศมากนะคะ อาหาร main ที่ Jamiie สั่งเนี่ยเหมือนจะเป็นปลากระพงอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วค่ะ แต่รสชาติดีค่ะ ของหวานนะคะ ตัว cabin crew เขาบอกว่าให้ลองชิมหน่อยค่ะ อร่อยมากเลยก็เลยโอเคนะคะ เขาก็มาเสิร์ฟชีสแล้วเราก็ลองชิมชีสก่อน คู่กับไวน์ซึ่งต้องบอกก่อนเลยไวน์เขาหวานมากไม่กล้ากินเยอะกลัวเมาจริงๆนะคะ ส่วนของหวานก็รสชาติดีค่ะ จะเป็นลูกชุบนะคะ แล้วก็จะมีขนมอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกเหมือนกัน มาดูห้องน้ำของตัว Business Class กันนะคะว่าใน flight 3 ชั่วโมงเนี่ยเขาทำให้อะไรบ้าง เขาก็จะมีแปรงสีฟันยาสีฟันให้นะคะ แต่เหมือนเขาจะไม่มีน้ำยาบ้วนปากให้นะคะ Jamiie ลองหาแล้วแต่หาไม่เจอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหาไม่เจอหรือเขาไม่มีให้นะคะ แต่ก็เป็น standard ทั่วไปของห้องน้ำนะคะ ก็เขาก็เก็บห้องน้ำที่ค่อนข้างสะอาดนะคะ โดยรวมแล้วระหว่าง flight ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าในห้องน้ำถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีรอยสกปรกเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อนข้างประทับใจนะคะใน flight นี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไฮไลท์ของ flight เนี่ยน่าจะเป็นตัว cabin crew มากกว่านะคะ ตัว Hard Product ก็ค่อนข้างไม่ได้สู้airline ไหนได้อยู่แล้ว แต่ต้องบอกว่าตัว Cabin Crew นะคะ Jamiie รู้สึกอบอุ่นมากหลังจากที่ไม่ได้บินการบินไทยมาหลายปีหลังจากโควิดนะคะ ยังไงก็หวังว่าจะชอบรีวิวกันนะคะ ใครอยากดูรีวิวของตัวลาวนะคะ ทั้งที่กรุงเทพและที่ไทเปนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะคะ จะเอามาให้ดูว่าไปที่ลาวที่ไหนมาบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ